เหนืออีสานตะวันออกเจอฝน 80% ของพื้นที่พี่น้องกรมอุตุวิทยาพยากรณ์ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและก็ตกหนักเป็นบางพื้นที่พี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยชัยภูมิขอนแก่นและก็นครราชสีมาและก็บุรีรัมย์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้กลับมาพ้อกันวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 พี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทองทงพี่น้องพาเพิ่งพี่น้องมาเบิ่งเขากข15พี่น้องมะลิกข15เริ่มถอดร่วงแล้วพี่น้องก็ถือว่าอุ้ยเขาห่วงเขาห่วงย่ามพี่น้อง หน้าแปลงนี้เป็นหน้าของแม่พี่น้องของแม่เพิ่นก็ลงมะลิกข15ถอดร่วงแล้วพี่น้องก็ถือว่าเริ่มถอดร่วง 50% แล้วพี่น้องก็ถือว่าหน้าอินทรีย์แปลงนี่ก็ได้ผลผลิตคือเก่าพี่น้องมามื้อนี้เข้าเรื่องกันมื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายนว่ามีราคาเป็นจังไดไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง ช่วงนี้กะบ้านพ่อหน่อยจังหวัดสุรินทร์พี่น้องฝนกะตกหัวตะยุดพี่น้องแหล่ปีปีมาอีกแล้วพี่น้องอ่ะย่านอย่างเดียวฝนมาล่มมาเฮ็ดให้เขาล่มพี่น้องหน้าแปลงนี่เป็นหน้าเขาหอมมะลิกข15ของแม่พี่น้องหน้าอินทรีย์พี่น้องก็ถือว่าถอดห่วง 50% ละบ่ทันเต็มแปลงปานใดพี่น้องก็ถือว่าอ่ะได้ผลผลิตพอสิได้เกี่ยวนำเพิ่นอยู่ปีนี้พี่น้องมาเข้าเรื่องกันมื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายนพี่น้องราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้ร่วงต่อเนื่องพี่น้องร่วงแทบจะว่าเกือบเต็ม กระดานเลยพี่น้องอ่ะมื้อนี้จังหวัดที่ปรับลดลงกะมีกาญจนบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลง100 บาทต่อตันพี่น้องราคาอยู่ที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันชัยนาทก็ปรับลดลง100 บาทต่อตันมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันนครปฐมก็ปรับลดลงเหลืออยู่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันปทุมธานีมื้อนี้ปรับลดลงเหลืออยู่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันก็ปรับลดลงต่อเนื่องพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้สุพรรณบุรีก็ปรับลดลงเหลืออยู่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันพี่น้อง แล้วก็พิจิตรมื้อนี้ก็ยังลดต่อเนื่องพี่น้อง 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ก็ปรับลดลง 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน แล้วก็นครศรีธรรมราชก็ปรับลดลง 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน นี่ราคาที่ปรับลง ส่วนราคาคงที่บ่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทรามื้อนี้ 5,300 ถึง 5,700 บาท ราคาคงที่พี่น้อง นครนายกมื้อนี้ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันกะนิ่งคงที่พี่น้อง นนทบุรีมื้อนี้กะราคานิ่งอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ราคาคงที่อยู่ที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน แล้วก็ราชบุรีมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน แล้วก็พระนครศรีอยุธยามื้อนี้ราคาคงที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน แล้วก็กำแพงเพชรมื้อนี้ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันพี่น้อง แล้วก็นครสวรรค์มื้อนี้ราคาคงที่ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ราคาเหลืออยู่ที่ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน ราคานิ่งคงที่พี่น้อง สถานการณ์ราคากลางข้าวมื้อนี้แนวโน้มลดลงต่อเนื่องพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้อง ข้าว กข15 มะลิ กข15 เริ่มถอดรวง แต่ราคาข้าวก็เริ่มปรับลดลงคือกันพี่น้อง โอ้ย แนวใดอีกเนาะพี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้อง เพิ่งพาฝนเพิ่งพาราคากลางสิเป็นจั่งใดอีกเนาะ ช่วงข้าวมะลิที่ได้เกี่ยวพี่น้อง ช่วงข้าวมะลิ กข15 กะจะได้เกี่ยวกะปลายๆ ตุลาพี่น้อง ปลายๆ ตุลาก็เริ่มเก็บเกี่ยวกัน ไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกาพี่น้อง แล้วก็จะต่อด้วยมะลิ 105 พี่น้อง มะลิ 105 ก็เริ่มเกี่ยวกันช่วงกลางเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปพี่น้อง มาต่อกันที่ราคาข้าวนาปี ข้าวหอมมะลิปี 67/68 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% มื้อนี้บุรีรัมย์ปรับลดลงเหลืออยู่ 15,700 ถึง 16,100 บาท ส่วนจังหวัดอื่นๆ บ่ว่าจะเป็นนครราชสีมากะราคาคงที่ 15,500 ถึง 16,200 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดก็คงที่ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ 15,700 ถึง 16,400 บาทต่อตัน ยโสธรมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน แล้วก็อุดรธานีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 ถึง 15,800 บาทต่อตัน แล้วก็อุบลราชธานีมื้อนี้ราคาคงที่ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน แล้วก็ศรีสะเกษมื้อนี้ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 พี่น้อง นาแปลงนี่ก็เป็นข้าว กข15 พี่น้อง กะถือว่าออกฮวงไป เก็บบรรยากาศ นี่ลมพี่น้อง บ่แม่นลมหนาวเด้อพี่น้อง นี่ลมฝนพี่น้อง มืดมาอีกแล้ว ขออย่างเดียว ฝนมา ลมมา ข้าวล้มพี่น้อง เฮ็ดให้เสียหายอีกคือเก่า ช่วงนี้สถานการณ์บ่ว่าจะเป็นราคาข้าวกะดิ่ง แล้วกะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากะเริ่มตึงเครียดพี่น้อง กะสงสารพี่น้องเกษตรกรทางชายแดนอยู่พี่น้อง โอ้ย บ่แม่นสิได้อพยพอีกบ่พี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ